สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่องของ Power Bank อีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์คณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการแก้สมการกำลังสี่โดยใช้สูตรของเฟอร์รารี่นะครับ รอบก่อนเนี่ยเราเรียนการแก้สมการกำลังสามนะครับ โดยใช้สูตรของคาร์ดานนะครับ อ่าเฟอร์รารี่เนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของคาร์ดานอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็ได้คิดตัวสมการที่จะแก้เอ่อสมการกำลังสี่ออกมานะ มาดูกันเลยนะครับ อ่ะสมมุติว่าสมการของเรานะครับ หรือว่าฟังก์ชัน f(x) ของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ x กำลังสี่บวก ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจัดรูปนิดนึงเนาะ จะได้ว่า x กำลังสี่บวก ax กำลังสามฝั่งนี้นะครับให้เหลือพจน์ดีกรีสี่กับดีกรีสามส่วนที่เหลือย้ายไปฝั่งตรงข้ามหมดเลยครับ ก็จะได้ว่าลบ bx กำลังสองลบ cx ลบ d เสร็จแล้วนะครับ เราจะจัดรูปฝั่งซ้ายตัวนี้ให้อยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ก็เป็น x กำลังสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย เราก็มองว่ามันคือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่า มันคือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง เรามองว่านี่คือหน้าใช่ป่ะ บวกด้วยสองหน้า หลัง หลังของเราจะเป็นอะไรที่ทำให้มีค่ากับตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้อ่ามี x กำลังสองใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น x กำลังสามแสดงว่าขาดอีกหนึ่ง x เพราะฉะนั้นเรา มันต้องประกอบด้วย x แน่นอน อ่า แล้วก็มีตัวอะไรอีกตัวหนึ่งตัวครับ แล้วก็มี a อีกหนึ่งตัว แต่แค่นั้นพอไหมครับ มันไม่พอ เพราะว่าตัวนี้ยังมีสองด้านหน้า เพราะฉะนั้นการที่สองหายไปเนี่ยหมายความว่ามันต้องเกิดจากการโดนตัดทอน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหลังของเราจะกลายเป็น a ส่วน สอง x นั่นเอง อ่า แล้วก็บวกด้วย a ส่วน สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่านี้ขอ ขยับนิดนึง แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เราบวกทางซ้ายเข้าไปก็ต้องบวกทางขวาด้วยเช่นกัน ก็จะได้ว่า ตัวนี้เราจะบวกด้วย a ส่วน สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองครับ จากนั้นนะครับฝั่งนี้เราก็เข้าฟอร์มของกำลังสองสมบูรณ์ได้เลยครับ ก็จะได้ว่าหน้า บวกหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ฝั่งขวานะครับ เราก็จัดรูปนะครับ ให้ x กำลังสอง x กำลังสองด้วยกัน แล้วก็ดึงตัวร่วมออกนะครับ ก็จะได้ว่าตัวนี้อย่าลืมนะเด็กๆกำลังสองต้องกระจายทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็จะได้ว่าฝั่งนี้เป็น a ส่วน x กำลังสองส่วนสี่นะครับ ลบ b แล้วก็ดึงตัวร่วม x กำลังสองออกมาพจน์ที่เหลือไม่มีตัวร่วมก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ครูก็จะได้ตัวสมการต้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งเคสเป็นสองกรณีนะครับ มาดูกรณีที่หนึ่งกันเลย กรณีที่หนึ่ง ก็คือเอ่อครูจะสามารถจัดรูปทางขวาเนี่ยนะครับ ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ ก็จะได้ว่า อ่ากรณีหนึ่งเนาะคือ สามารถ จัดรูป ฝั่งทางขวาเนี่ยนะครับเพื่อเป็นทางขวาเนาะ ทางขวา ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับครูก็ จะจัดตัวนี้ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ครูสมมุติว่ามันคือ สมมติว่ามันคือ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าครูต้องการหารากของ x เนาะก็ย้ายฝั่งนี้นะครับ ไปทางซ้ายเพื่อให้ฝั่งขวาเหลือศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวก a ส่วน สอง x กำลังสองลบ px บวก q กำลังสองเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้เราก็ใช้ผลต่างกำลังสองได้เลยนะครับก็จะได้ว่า หน้า บวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลังครับ เท่ากับศูนย์อ่า เราก็ได้มาแล้วว่าเอ่อในกรณีที่หนึ่งก็คือฝั่งขวาสามารถจัดรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้เนี่ยได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็สรุปนิดนึงเนาะว่าดังนั้น อ่า เอฟ เอ็กซ์ ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก a ส่วน สอง x บวก px บวก q คูณกับ x กำลังสองบวก a ส่วน สอง x ลบ px ลบกรณีที่สองนะครับกรณีที่สองก็คือกรณีที่เราไม่สามารถจัดรูปทางขวาตัวนี้นะครับในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้นะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราจัดไม่ได้ขึ้นมานะครับวิธีการก็คือเอ่อเราจะจัดตัวเนี้ยนะครับให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์อีกรอบหนึ่งเป็นเสมือนกับกำลังสองสมบูรณ์ซ้อนกำลังสองสมบูรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าครูขอก๊อปตัวนี้มานะครับ ถ้าครูก๊อปตัวนี้มาก็จะได้ว่า อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มนะครับมาเติมเพิ่มให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ มาเติมไปพร้อมกันครับ ตัวฝั่งนี้อ่าครูขอเลื่อนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวนี้เรามองว่ามันคือหน้ากำลังสองใช่ไหม เราก็ต้องบวกด้วยสอง หน้า หลังหลังในที่นี้ของเรานะครับก็ต้องเอ่อไม่ทราบว่าเป็นอะไรใช่ไหมเราก็เป็น y ไว้ก่อน อ่าถ้าเราอยากให้ตัวเพราะตรงกลางเนี่ยเลขสองหายไปเราก็ต้องเป็น y ส่วนสองนะครับสุดท้ายก็บวกด้วย หลังกำลังสองก็คือ y กำลังสองส่วนสี่เนาะตัวนี้ก็บวกเพิ่มเข้าไปทั้งสองข้างนะครับแต่ต้องระวังเลยคือตรงนี้ เราบวกเพิ่มแค่อะไรครับตัดสองออกเนาะเพราะฉะนั้นเราบวกเพิ่มแค่ x กำลังสองบวก a ส่วน สอง x คูณ y บวกด้วย y กำลังสองส่วนสี่ อ่าจากนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเอ่อเราเข้ารูปกำลังสองสมบูรณ์ได้เลย ก็คือ x กำลังสองบวก a ส่วนสอง x หลังของเราคือเอ่อ y ส่วนสองเนาะก็เป็น y ส่วนสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าขอกระจายตัว y เข้าไปนิดนึงนะครับ ก็จะได้ว่า a กำลังสองส่วนสี่ลบ b คูณ x กำลังสองลบ cx ลบ d บวกด้วย x กำลังสอง y บวกกับ ax y ส่วนสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย y กำลังสองส่วนสี่จากนั้นตรงนี้นะครับเราจัดรูปเอ่อ x กำลังสองให้อยู่ด้วยกันนะก็จะได้ว่า a กำลังสองส่วนสี่ลบ b บวก y นะครับ อันนี้คือในสัมประสิทธิ์หน้าดีกรี x กำลังสองนะครับ ก็จะได้ว่าลบ ตัวนี้ดีกรี x ก็จะมี cx กับตัวนี้นะครับ ก็จะได้ว่าอ่า a มันคือ ay ส่วนสองเนาะ เป็นบวกแล้วกันนะครับ บวกกับ ay ส่วนสองลบ c อันนี้คือพจน์ x แล้วก็สุดท้ายครับคือพจน์ค่าคงตัว ก็คือพจน์ลบ d นะครับ อ่ามีพจน์ลบ d ครบไหมครับ อ่าทีนี้อ๋อมีพจน์ลบ d แล้วก็พจน์นี้เนาะ ลบ d บวก y กำลังสองส่วนสี่อ่านะครับ เราก็จะรูปมาประมาณนี้ จากนั้นนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เรายังไม่ทราบค่าคือคือค่า y ใช่ไหมที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ย เราไม่รู้ว่าค่าของมันเป็นเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยอยู่ในรูปของสมการกำลังสองแล้ว การที่บอกว่าเอ่อจะจัดตัวนี้ให้อยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์หมายความว่ายังไงครับ ก็คือหมายความว่ามาอยู่รูปของ x ลบอ่าค่าคงที่อย่างเช่นเป็น a แล้วกันนะครับ x ลบ a กำลังสองใช่ไหมครับ x ลบ a กำลังสองมันก็คือ x ลบ a คูณกับ x ลบ a เพราะฉะนั้นถ้าเราหา x เฉยๆก็จะได้ว่า x เท่ากับ a นั่นก็คือหมายความว่าคำตอบของสมการมีรากสองตัวที่ซ้ำกันนะครับ ถ้ามันซ้ำกันนะครับ หมายความว่า discriminant ของเราก็คือจะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ว่า จากสมการกำลังสองข้างต้นนะครับ จากสมการกำลังสองอ่าจะจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็จะได้ว่า ตัว discriminant นะครับ discriminant ของเราเท่ากับศูนย์อ่านะครับ discriminant ของเราจะมีสูตรว่าไงครับทวนนิดนึงก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง มองว่านี่คือ a นี่คือ b นี่คือ c เริ่มเลยครับ จะได้ อ่า b กำลังสองเนาะก็คือ ay ส่วนสองลบ c นะครับ a กำลังสองลบ สี่ a a ของเราคือ a กำลังสองส่วนสี่ลบ b บวก y สี่ ac c ของเราก็คือลบ d บวก y กำลังสองส่วนสี่ เท่ากับศูนย์อ่านะครับจากนั้นเราเอ่อจัดรูปสมการสักนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ยกกำลังสองสมบูรณ์ครับ หน้ากำลังสองอันนี้กระจายเลยนะครับหน้ากำลังสอง ลบสอง หน้า หลัง บวกหลังกำลังสองนะครับตัวนี้ขอกระจาย ตัว ลบสี่เอ้ยขอกระจายตัวสี่ตัวนี้นะครับเข้าไปในก้อนนี้เนาะเพื่อจะตัดสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ว่า ตัวนี้เขียนเหมือนเดิมนะครับ a กำลังสองส่วนสี่ลบ b บวก y ก็จะได้เป็นลบ d อ่าลบ สี่ d ครับ บวกด้วย y กำลังสอง เท่ากับศูนย์นะครับจากนั้นคูคูณ หารเอ่อคูณลบหนึ่งทั้งสมการนะครับ ลบ a กำลังสอง y กำลังสองส่วนสี่บวกสองตัวนี้ขอตัดทอนเนาะ สองกับสองนะครับตัวนี้ก็เป็นบวก a y c นะครับ อ่าขอเป็น a c y แล้วกันนะครับแล้วก็บวกด้วยอันนี้จะเป็นลบเนาะ ลบ c กำลังสอง บวก a กำลังสองส่วนสี่ลบ b บวก y คูณ ลบ สี่ d บวก y กำลังสองเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับตัวนี้กระจายคูณเข้าไปครับหน้าคูณหน้าหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าหลังคูณหลังเลยครับ ตัวนี้ลบ a กำลังสอง y กำลังสองส่วนสี่บวก a c y ลบ c กำลังสองฝั่งนี้นะครับตอนนี้ หน้าไปคูณหน้าก่อนนะครับก็จะได้ว่าสี่ตัดสี่เนาะ ก็ได้เป็น ลบ a กำลังสอง d ตัวนี้ไปคูณกับ y ครับก็จะได้ a กำลังบวกด้วย a กำลังสอง y กำลังสองส่วนสี่ ลบ b ครับพจน์กลางไปคูณกับพจน์หน้าครับก็จะได้เป็น บวก สี่ บี ดี แล้วก็พจน์กลางคูณพจน์หลังครับจะได้เป็น ลบ b y กำลังสองอ่าขอขยับนิดนึงนะครับเนื่องจากเขียนไม่พอแล้ว อ่าขยับมาตรงนี้ แล้วก็พจน์หลังครับไปคูณพจน์หน้าก็จะได้เป็นลบ สี่ dy แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ได้เป็นบวกด้วย y กำลังสาม อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ เรียงดีกรีนิดนึงนะครับ ดีกรีสูงสุดก็คือ y กำลังสามเนาะ ไม่มีตัวร่วมใดๆ ก็เขียนได้เลยครับ y กำลังสาม ต่อไปครับไปดูดีกรีสองครับ ดีกรีสองมีกี่พจน์เอ่ย ไฮไลท์นิดนึง พจน์นี้นะครับ พจน์นี้นะครับ แล้วก็พจน์นี้ อาจจะเห็นว่าอะไรครับ สองตัวนี้ อ่า เป็นค่าตรงข้ามกันเนาะ ก็ลบกันได้ศูนย์เลย ตัดนะครับ เหลือแค่ลบ by กำลังสอง ก็จะได้เป็นลบ b y ยกกำลังสอง ต่อไปครับ เอ่อ ไปดู ไปดูที่พจน์ดีกรีหนึ่งครับ อันนี้ลบไฮไลท์ออกก่อน อ่ะ ดีกรีหนึ่งของเราก็จะเป็นพจน์นี้ แล้วก็ แล้วก็พจน์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเราดึงตัวร่วม y ออกนะครับ ก็จะได้ว่าบวกด้วย ac ลบ สี่ ดี y นะครับ แล้วก็พจน์ค่าคงที่ครับสุดท้าย พจน์ค่าคงที่ก็จะมีพจน์ลบ c กำลังสอง พจน์ลบ a กำลังสอง d นะครับ แล้วก็ สี่ บี ดี นะ ก็จะได้ว่า อ่า ครูเอา สี่ บี ดี ขึ้นก่อนนะ บวก สี่ บี ดี ลบ c กำลังสอง ลบ a กำลังสอง d นะครับ เท่ากับศูนย์ อ่า แต่ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นสมการกำลังสามนะครับ ที่ เอ่อ รากของเราก็คือการหา y นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราหารากจริงสักหนึ่งรากนะครับ แล้วเอาไปแทนในสมการ เอ่อ ตัวข้างต้นนะครับ ก็จะได้ว่า อ่า ฝั่งนี้เนาะ ดูจำ เอ่อ ดูสมการนี้นะครับ สมการต้นของเราคือสมการนี้ สมการนี้นะครับ อันนี้นะ อ่ะ ครูก็จะได้ว่า จะได้ x อันนี้ อ่ะ เนื่องจากว่าสมการนี้เนี่ย เมื่อกี้เราอย่าลืมว่าเรา เราบอกเพิ่มตัวนี้มาแล้วเนาะ ดู ดูสมการกรณีที่สองเลยนะครับ ขอโทษทีครับ ดูสมการนี้นะครับ สมการสุดท้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ ขอตัว ขอตัวนี้มาเขียนนะครับ x กำลังสอง บวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับ อ่า สมมุติว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ ครูก็จะได้ว่ามันคือ p x บวก q กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นครูขอกระจายกำลังสองสมบูรณ์นิดนึง ก็จะได้ว่า หน้ากำลังสองนะครับ บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ถ้าครูเทียบกันแล้วนะครับ กับตัวสมการนี้ อันนี้นะครับ ครูเทียบกับตัวสมการนี้เนาะ เห็นไหมว่า x กำลังสองนี่คือ x กำลังสอง แสดงว่า p กำลังสองของครูจะมีค่าเท่ากับก้อนนี้ แล้วก็ สอง พี คิว ครูจะมีค่าเท่ากับก้อนนี้ แล้วก็ q กำลังสองครูจะมีค่าเท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ อ่า เราก็เขียนไปเลยว่า โดยที่ P กำลังสองของเราเท่ากับอ่าขออนุญาตไปก๊อปมานะครับ ปึ๊บ เท่ากับก้อนนี้ครับ แล้วก็ พจน์ สอง พี คิว สอง พี คิว ก็จะมีค่าเท่ากับ ก้อนนี้ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือพจน์ Q กำลังสองครับก็จะมีค่าเท่ากับ พจน์นี้ครับ อ่านะครับ อ่าทีนี้ครูขอตั้งชื่อสมการนิดนึงนะครับว่าตัวนี้คือสมการเป็นสมการ star แล้วกันนะครับ จาก สมการ star นะครับ สมการ star ตัวนี้ จะได้ว่า เอ่อคล้ายๆเดิมนะครับก็ย้ายตัวกำลังสองตัวนี้นะครับไปฝั่งนี้นะครับเพื่ออีกฝั่งนึงเหลือศูนย์ ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้ครับใช้ผลต่างกำลังสอง ก็จะได้ว่า x กำลังสอง บวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสอง บวก px บวก q นะครับ แล้วก็คูณกับ x กำลังสอง บวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสองลบ pq ลบลบ px นะครับแล้วก็ลบ q เท่ากับศูนย์อ่าจากนั้นนะครับแล้วก็สรุปนิดนึงว่าดังนั้นนะครับ ในกรณีที่สองนี้ครับกรณีที่จัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้นะครับก็จะได้ว่า fx ของเราจะเท่ากับ x กำลังสองบวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสอง บวก px บวก q คูณกับ x กำลังสองบวก a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสองลบ px ลบ q เท่าเอ่อ px เท่ากับ q เนาะ เป็น อันเสร็จสิ้นครับนี่คือการแก้สมการกำลังสี่โดยใช้สูตรของเฟอร์รารี่ครับ